สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ แม่ตาลสไตล์แม่มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีบุตรนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีนะคะที่ยังไม่ได้ไปทำเงิน อุดหนุนบุตรนะคะแล้วก็เงินสงเคราะห์บุตรฟังแม่ตาลทางนี้เลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ตาลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากช่องของแม่ตาลค่ะ เงินอุดหนุนบุตรนะคะเงินสงเคราะห์บุตรใครที่ยังไม่มีสิทธิ์สามารถลงทะเบียนได้นะคะเงินอุดหนุนบุตรนะคะได้600บาทนะคะต่อเดือนและเงินสงเคราะห์บุตรได้800บาทต่อเดือนนะคะเด็กคนไหนที่ไม่ได้สิทธิ์นะคะผู้ปกครองยังสามารถที่จะไปลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะคะ2โครงการนี้นะคะมีความแตกต่างกันก็คือเงินอุดหนุนบุตรนะคะมีเจ้าภาพคือกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งรอบโอนของเดือนมีนานะคะก็คือวันพฤหัสที่10นี้นะคะวันที่10มีนานะคะจะมีเงินโอนเข้าให้นะคะส่วนเงินสงเคราะห์บุตรนั้นนะคะมีเจ้าภาพคือสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนั่นเองนะคะเงินอุดหนุนบุตรยังลงทะเบียนได้อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับพ่อแม่ มือใหม่นะคะที่มีเด็กแรกเกิดนะคะ ก็คือสามารถนำเอกสารนะคะไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเด็กนะคะได้ระบุว่าทางโครงการยังเปิดรับลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะพ่อแม่จะได้นำเงินไปเลี้ยงดูบุตรนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีนะคะหากผู้ปกครองท่านใดนะคะยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถไปลงทะเบียนได้ในพื้นที่ที่เด็กเกิดนะคะแล้วก็ และผู้ปกครองอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นจริงนะคะ ก็หลังจากคลอดมาแล้วนะคะก็เตรียมเอกสารไปนะคะไปขอยื่นลงทะเบียนนะคะเงินอุดหนุน เด็กนะคะเงินอุดหนุนบุตรแล้วก็เงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ตั้งแต่ แรกเกิดจนถึง6ปีนะคะจะมีเงินเข้าให้2เด้งก็คือเดือนละ600บาทนะคะจากเงินอุดหนุนบุตรนะคะแล้วก็จะมีเงินสงเคราะห์บุตรให้อีกเดือนละ800บาทนะคะอย่าพลาดนะคะเพราะว่าของแม่ตาลเนี่ยพลาดไปแล้วนะคะทั้งลูกทั้ง2คนนะคะเนื่องจากว่าการไปยื่นเอกสารใน10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไปยากไปลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยพลาดตรงนั้นไปนะคะ ก็สำหรับพ่อแม่มือใหม่นะคะก็ถ้าออกมาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านแล้วนะคะก็ให้เตรียมเอกสารเพื่อที่จะไปยื่นได้เลยนะคะในพื้นที่ที่ท่านอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ